สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาล1นะคะ สำหรับวันนี้ให้เด็กๆเตรียมใบงานที่3นะคะ เรื่องลอยกระทงขึ้นมาก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆเตรียมขึ้นมาแล้วนะคะ เด็กๆก็จะเห็นรูปภาพกระทงใช่ไหมคะ กระทงเนี่ย ประดิษฐ์จากอะไรเอ่ยเด็กๆทราบไหมคะ เราจะประดิษฐ์จากอะไรคะต้นกล้วย แล้วก็ใบตองใช่ไหมคะ เราจะทำจากวัสดุธรรมชาติ เพราะว่ามันย่อยสลายง่ายใช่ไหมคะลูก เมื่อเด็กๆรู้จักวัสดุที่นำมาทำกระทงแล้วนะคะ เด็กๆก็ จะต้องลากเส้นนะคะลูก นี่วัสดุที่ทำกระทงก็จะมีรูปภาพดังต่อไปนี้นะคะ ทำจากขนมปังก็ได้ จากวัสดุธรรมชาติก็คือต้นกล้วยใบตองดอกไม้สดใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีกรวยจากไอศครีมนะคะ วัสดุที่นำมาทำกระทง นี่คือต้นกล้วย ใบตอง แล้วก็จะมีเข็มหมุด แล้วก็จะมีดอกไม้นะคะเพื่อนำมาตกแต่งกระทงให้สวยงาม จากนั้นนะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆไปฝึกลากเส้นตามรอยปะที่เป็นรูปภาพกระทงนะคะ เด็กๆก็ฝึกลากกันเลยค่อยๆทำนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนตามรอยเสร็จแล้วก็อย่าลืมเขียนคำว่ากระทงข้างล่างด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีรูปภาพนะคะให้สวยงามเลยค่ะลองไปฝึกทำกันเลยค่ะ
English for Alpha Kids, Book 1.
Letter Y, page 31. Listen, repeat, and read the words. Yo-yo. Yellow. Yard.
ค่ะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนอภาคิดขึ้นมาเลยนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนในหน้าที่ 31 นะคะ ตัว Y เราจะอ่านคำศัพท์พร้อมๆกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยเขียนตามรอยปะ คำศัพท์คำแรก โยโย่ ที่แปลว่าลูกดิ่งนะคะ Yellow แปลว่าสีเหลือง ยอชที่แปลว่าเรือยอชนะคะ เด็กๆก็ทำตามรอยปะเลย ตัว Y นะคะ นี่คือพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ตัว Y พิมพ์เล็ก เขียนแบบนี้นะคะ เด็กๆลองไปฝึกเขียนกันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมีลิงก์คำศัพท์ให้เด็กๆไปฝึกอ่านด้วยนะคะ ลองไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับใบงานศิลปะของเราวันนี้นะคะ ให้เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาล1เตรียมใบงานที่เป็นรูปภาพกระทงหัวใจขึ้นมาเลยนะคะ ให้เด็กๆระบายสีก่อน ระบายสีตามจินตนาการเลยนะคะ จะเอาสีอะไรก็ได้ เมื่อระบายเสร็จแล้ว ขอผู้ปกครองช่วยตัดกระดาษนะคะ ให้เป็นรูปกระทง เสร็จแล้วก็พับตามขอบริมมันนี่ค่ะ พับ แล้วก็ทากาวลงไปติดนะคะลูก พับแล้วก็ติดกาวลงไป มันจะมีรอยข้างๆให้เราพับนะคะ รอยต่อระหว่างหัวใจทุกอันเลย เมื่อเด็กๆพับเสร็จแล้วก็ติดกาวเล็กน้อยลงไป เสร็จแล้วก็นำมาประกอบกันให้ครบ มันก็จะเป็นกระทงแบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆได้กระทงเสร็จแล้วเด็กๆก็จะตกแต่งข้างในอะไรก็ได้นะคะ คุณครูเอาดอกมาให้ใส่เป็นตัวอย่าง ตกแต่งด้วยดอกไม้ก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ เด็กๆลองไปฝึกทำกันดูนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วก็ส่งรูปภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่ากระทงของใครสวย ลองไปทำกันเลยค่ะ